ตอนนี้เสร็จคอนเสิร์ตแล้วนะครับผม อันนี้แฟนคลับพี่บอยพี่แอนนะครับผม ถ่ายรูปนะครับ วันนี้ซอกับบอส จัดเต็มมากเลยนะครับ คนไลค์น่ารักจังเลยค่ะขอบคุณครับ ขอบคุณน้องปาล์มนะคะที่ไลค์ให้ชมขอบคุณครับผม น้องแฟนคลับเพิ่นบักหลายนะครับ น้องปาล์มเมาบ่เมาครับ <laughs> บ่ได้เมาครับพี่น้อง เบิ้งพี่จวงนะครับผม โอ้ยเบิ้ง บ่ฮู้ว่าถ่ายรูปสิจักชั่วโมงนะครับ <laughs>